ลูกค้าเนี่ยอยากใช้บริการครับ อยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อยากเปลี่ยนยาง อยากเติมลม แต่เขาหาร้านคุณไม่เจอครับทำยังไงดีอะ การที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่เข้าไปสักคนหนึ่งครับที่หน้าร้านเนี่ยคุณทำการตลาดยังไงเหรอครับ แน่นอนครับลูกค้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ search ครับ search จาก Google ครับว่าแบบเอ้ยจะเปลี่ยนยาง ไปเปลี่ยนที่ไหนดี บางทีมันก็ไกลถูกไหมฮะบ้านคุณอยู่นครปฐมคุณไปเจอที่นนทบุรีคุณก็ไม่อยากไปหรอกครับและนั่นแหละครับสิ่งที่เรามองเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยจริงๆอ่ะอู่อ่ะที่อยู่ในนครปฐมอ่ะหรืออยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเยอะครับ แต่ว่าเพียงแต่ลูกค้าเนี่ยหาคุณไม่เจอนะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วครับว่าอ๋อโอเค ประชากรของคนที่ทำรถครับอยากจะเปลี่ยนเกียร์อยากจะซ่อมเกียร์อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเร่งด่วน ระบบ Continum Pit ครับเรารู้และเราตอบโจทย์อันนี้เลยครับ เราทำให้ผู้ประกอบการอู่และศูนย์บริการรถยนต์ครับสามารถขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ครับลูกค้า search มาสามารถเจอคุณได้ นั่นแหละนะครับคือโอกาสที่คุณจะขยายธุรกิจในโลกปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนครับ คนยุคเก่าอาจจะใช้การปากต่อปาก ซึ่งมันมันดีครับ แต่คุณคิดว่าคุณต้องใช้กี่ปีครับ คุณทนได้ไหมกับค่าใช้จ่ายที่มันวิ่งไปแต่ละเดือน และระบบ Continum Pit ล่ะครับ เราตอบโจทย์เรื่องของการขายสินค้าบนออนไลน์ และส่งลูกค้าเข้าไปหาคุณที่ศูนย์บริการทำให้ลูกค้าสามารถที่จะได้บริการที่ดีจากอู่และศูนย์บริการของคุณ และข้อมูลดีๆแบบนี้ครับ ติดตามได้ที่ S-OIL Thailand และ Continum Pit ของเราครับ